จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ด้วยความเพียรเท่านั้น ถ้าปราศจากความเพียรแล้ว ความทุกข์จะไม่มีวันหมดสิ้นไปจากใจของพวกเรา การ เรียนรู้เรื่องของธรรมต่างๆนี้ ยังไม่ได้เป็นการเข้าถึงตัวธรรม การจะเข้าถึงตัวธรรมได้ ต้องเข้าด้วยการปฏิบัติธรรม ดังนั้นเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องภาวนา เรื่องบาป เรื่องอบายมุข เรื่องกิเลสตัณหา โมหะอวิชชา เรื่องราวเหล่านี้ยังเป็นเพียงแต่ชื่อ ยังไม่ใช่ตัวจริง เราต้องเข้าถึงตัวจริงให้ได้ จะเข้าถึงตัวจริงได้ต้องเข้าด้วยการปฏิบัติ จะปฏิบัติก็ต้องมีความเพียร ความพยายาม ถึงจะปฏิบัติได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงต้องกำหนดวันพระขึ้นมา เพื่อให้พวกเรามาทำความเพียรกัน ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็จะไปกับกระแสของ สังสารวัฏ ไปกับกระแสของโลกธรรม คือไปกับการหาลาภยศสรรเสริญสุขกัน ที่จะคอยฉุดลากให้พวกเรา ติดอยู่ในวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เราจึงต้องมี การเบรกใจบ้าง เหมือนกับ เขาเรียกว่า circuit breaker ภาษาอังกฤษ ตัดวงจรของสังสารวัฏให้มัน ชะลอตัวลง และหยุดลงไปในที่สุด ด้วยการมา ปฏิบัติธรรม มาเพียร ปฏิบัติธรรมกัน ความเพียรนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีอยู่สี่ลักษณะด้วยกัน ที่พวกเราต้องเพียร ปฏิบัติกันให้ได้ ข้อที่หนึ่งก็คือ เพียรสร้างธรรมที่ยังไม่มีในใจให้เกิดขึ้นมา ข้อที่สอง เพียรรักษาธรรม ที่มีอยู่ในใจแล้ว ไม่ให้หดหายไป ข้อที่สาม เพียรกำจัดอธรรม ที่มีอยู่ในใจ ให้ออกไปจากใจ ให้หมดสิ้นไป เพียรข้อที่สี่ คือเพียร ละหรือป้องกันอธรรม ที่ได้ละแล้วที่ได้กำจัดแล้ว อย่าให้หวนกลับคืนมาอีกต่อไป ต้องปฏิบัติในสี่ลักษณะนี้ สร้างธรรม รักษาธรรม กำจัดอาธรรม และป้องกันอาธรรมไม่ให้กลับฟื้นคืนขึ้นมาอีก อาธรรมก็คือบาปทั้งหลาย อบายมุขทั้งหลาย กิเลสตัณหาโมหะอวิชชาทั้งหลาย เหล่านี้เป็นอาธรรม เพราะเป็นเครื่องสร้างความทุกข์ให้แก่จิตใจของพวกเรา ส่วนธรรมนี้เป็นเครื่องกำจัดความทุกข์ต่างๆ ธรรมก็คือบุญทั้งหลาย บุญชนิดต่างๆ เช่นการทำทาน การรักษาศีล การภาวนา นี่คือบุญคือธรรม ที่เราต้องเพียรสร้างกันขึ้นมา ให้ปรากฏขึ้นมาในใจ มีธรรมแล้วความทุกข์ก็จะลดน้อยถอยลงไป จนหมดสิ้นไป ความทุกข์จะไม่มีวันหมด ถ้าเราไม่มีธรรมปรากฏขึ้นมาในใจของเรา เพราะธรรมนี้แหละเป็นผู้ที่จะมาทำลายอาธรรมเนี่ย เป็นผู้ที่จะชนะอาธรรม ธรรมย่อมชนะอาธรรมเสมอ เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้พิสูจน์แล้วเป็นพระองค์แรก พระพุทธเจ้าทรงใช้ธรรมเพื่อมากำจัดอาธรรม อาธรรมก็คือความทุกข์ทั้งหลาย ธรรมก็คือความสุขทั้งหลาย สร้างความสุขขึ้นมาแล้ว ความทุกข์ภายในใจก็จะหายไปหมด